แล้วก็ยังได้ศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน ร่วมกับพรรคชาติพัฒนา คุณหมอวรรณรัตน์ชานุกูลนะครับนำเอาต้นกล้าฟ้าทลายโจรมามอบให้1,000 ต้น นี่น้องไบรท์
ค่ะ
เราเอาไปละ5 ต้นพี่รู้ นะฮะ
<laughs> ขออนุญาตนะคะ
คือ นักข่าวเวลาเราเข้าไปในพื้นที่ชุมชนไหนอย่างไร ผมมอบหมายว่าเอาไปแจกจ่าย
ใช่
จะได้ปลูกกันในชุมชน
ค่ะ
นะฮะนี่ได้มาเบื้องต้น1,000 ต้นขอบคุณจริงๆนะ ท่านที่อยากได้เขาสามารถที่จะติดต่อไปได้ใช่ไหมมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้ดูหน้าจอตอนนี้นี่แหละ
นี่ค่ะ
เขามีอยู่ 3,000 ต้นเป็นอย่างน้อย
1 ท่านต่อ 1 ต้นนะคะ
อ้าวฟ้าทลายโจรเป็นความหวังอยู่เหมือนกันสำหรับคนที่ติดเชื้อ ไม่มีอาการใช้ฟ้าทลายโจรจัดไป
ในการไปรักษาผู้ป่วย ก็ปรากฏว่าสมุนไพรไทยฟ้าทลายโจรนั้น มีสารแอนโดกาโพไลนะครับ ที่อยู่ในฟ้าทลายโจรเนี่ยที่สามารถที่จะเข้าไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา แล้วก็ในกรณีที่เป็นผู้ป่วยโควิด ที่มีผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อย หรือไม่มีอาการเนี่ย นะครับ สาร แอนโดกาโพไลเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปรักษาอาการของโควิดได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ได้มีการดำเนินการนะครับ อย่างโรงพยาบาลหลายแห่ง หรือแม้กระทั่งในเรือนจำเนี่ยก็ได้มีการนำฟ้าทลายโจรเนี่ยไปรักษาผู้ป่วย แล้วก็ได้ผลดีเป็นอย่างยิ่งของการรักษานะครับ ฉะนั้นผมก็คิดว่าวันนี้เนี่ย วันเวลาที่เรารอวัคซีนยังไม่มาไม่เป็นไรครับ เราเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ เรามี สมุนไพรไทยที่จะมาช่วยกันรักษา และตอนนี้ก็ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนก็มีความต้องการในการที่จะได้ฟ้าทลายโจรกันมาก ฉะนั้นศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนะครับ ก็เลยได้ติดต่อในการที่จะหาต้นกล้าฟ้าทลายโจร แล้วก็ได้รับการสนับสนุนได้รับความร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่ายนะครับ ซึ่งผมก็ต้องขอขอบคุณมูลนิธิก้าวยั่งยืนนะครับ แล้วก็มูลนิธิรักดินรักน้ำ แล้วก็ออฟฟิศชาวนานะครับ ที่ได้มามีส่วนร่วมกับศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันทำให้เราสามารถ ได้ต้นฟ้าทลายโจรทั้งหมด